วันนี้ผมเอาเสื้อมา spoil คร่าวๆนะครับ กับ เสื้อที่ผมพยายามสะสม ผมกับทีมงานน้องๆนะครับ บางแสนพยายามสะสมเข้ามานะครับ เพื่อไปจำหน่าย หรือไปให้เพื่อนๆพี่ๆรับชมที่งานวินเทจเนวดายนะครับ ล็อกของเราเนี่ยอยู่ ทางเข้าเลยนะครับ อยู่ด้านขวานะครับพอดีผมยังไม่ได้ไปดูสถานที่จริงนะครับ แต่ก็ในวันจริงที่ขายเสื้อก็อาจจะมีการไลฟ์สดขายเสื้อหรือ นะครับ ประชาสัมพันธ์ ล็อกที่เราจัดงานนะครับ ในผังมันล็อก B36 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆคนไหน ไปถ่ายรูปร่วมกันนะครับ หรือไปรับชมเสื้อนะครับ ที่พวกเราเอาไปให้เพื่อนๆพี่ๆดู วันนี้มีเสื้อเข้านะครับ ก็มีที่เขาส่งมาขายแล้วก็เสื้อที่ เราหาซื้อกันมานะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง เดี๋ยวผมยกให้ชมคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เนวาน่าลายก้นหอยป้ายใจแอนนะครับ เนี่ยครับ ถ้ายังขายไม่ได้ในเร็ววันนี้ก็ไปเจอกันที่งานวินเทจนะครับ เนี่ย สีสันสวยงามเลยนะครับ สี drop เล็กน้อยสวยๆเลยครับ วันนี้คลิปไม่ยาวผมรีบทำหน่อยนะครับ รีบทำนิดนึงพอดีมีงาน ต่อมาอีกนะครับ นี่ก็เนวาน่านะครับ เนี่ยลายสวยงามครับ ผมหน้าหลัง ลายเต็มๆเลยครับสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบลวดลายเยอะๆนะครับ ก็เนวาน่าตัวนี้ลายเยอะสะใจอ่ะส่วนตัวนี้ อันนี้ผม ชอบนิรันดร์การนะครับ หน้าหนุ่มหน้าหล่ออะไรเงี้ยครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้เขาเรียกหน้าหนุ่มหรือหน้าหล่อเอาเป็นว่าผมเรียกหน้าหนุ่มดีกว่านะ เพราะว่าผมลง spoil ไปว่า Young Kurt นะครับ Young Kurt ก็คือเคิร์ดหน้าหนุ่มเนี่ยสวยๆเลยครับไซส์ดีนะครับ ตัวเนี้ย ป้ายเป็นไซส์ L แต่ว่า อกยาวจริงๆเนี่ย อกยาวจริงๆเนี่ยตัวนี้23 30นะครับ เป็นป้าย BG ในป้ายเนี่ยระบุไซส์ large แต่ว่าอกยาวใหญ่ผมใส่ได้ครับ ตัวนี้ผมใส่ได้ผ้านุ่มแล้วนะครับ สีขาวสะอาดสวยงามนะครับ สภาพก็ตีคร่าวๆกัน9/10อย่างเงี้ยได้ครับ อ่ะมา Green Day นี่เลย นะครับผ้าขาวสวยๆเลยครับ ตำหนิน้อยนะครับ ตัวนี้ตำหนิน้อยนะครับตำหนิน้อยดูข้างหลังเป็น ชื่อเพลงนะครับไม่ใช่เมืองที่ทัวร์นะครับ เป็นชื่อเพลงในอัลบั้มนะครับ Insomnia นะอาจจะอ่านว่า Insomnia นะครับของ Green Day ก็ ผ้าสวยๆวันงานไปเจอกันนะครับ ไปเจอกันไปรับชมตัวจริงกันได้ ชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนเดี๋ยววันงานต่อกันให้สนุกคุยราคากันให้มันเลย เดี๋ยวผมก็จะคัด เสื้อของผมบางตัว ไปร่วมนะครับไปร่วมอาจจะไปทำกิจกรรม หรืออาจจะไปร่วม ที่ร้านค้าของซุ้มบางแสนด้วย B36 ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับอ่ะ Green Day อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สวยเลยครับผ้าดำ อกใหญ่ไซส์ยาวดีนะครับ เนี่ยข้างหลังก็เป็น ชื่ออัลบั้มเพลงเหมือนกันกับตัวเมื่อสักครู่นะครับ ลายนิยมนะครับเห็นพบเจอแบบเนี้ย ลายแบบนี้ครับพบเจอขายง่ายใส่สวยครับ อ่ะส่วนมาของพี่เขา ส่งมาขายนะฮะส่งมาขายเดี๋ยวผม แกะดูให้เดี๋ยวสักครู่นะผมลืมคัตเตอร์ อ่ะ มาดูกัน แกส่งมาหลายวันแล้วล่ะครับแต่ผมจะลงคลิปประมาณทุกวันศุกร์นะครับถ้ามีเสื้อเข้ามาก็ทุกวันศุกร์ผมจะเนี่ยครับมาแกะให้เพื่อนๆพี่ชมใครถูกใจก็ทักมาหาผมนะครับต่อรองราคากันได้ตามปกติ ถูกแพง ซื้อไหวไม่ไหวบอกกันได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ตัวไหนผมขายให้ได้ผมก็ขายตัวไหนขาย ขาดทุน ขายไม่ได้ก็ ต้องขออนุญาตนะครับผ่านกันไป เดี๋ยวนะแกส่งอะไรมามั่งเนี่ยโอ้ เสื้อนะฮะต้องดูก่อนเพราะว่าบางทีมาเนี่ย ต้องดูราคาเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าผมเอามาขายนะงานแบบนี้ถ้าเป็นคอนเนี่ยบางทีผมเอามาเก็บ นะผมเอามาเก็บก็ไม่ซีเรียสเรื่องราคาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าบางตัวผมเอามาขายเนี่ย บางตัวผมรับซื้อไม่ได้ผมก็ตีคืนเลยนะครับ เนี่ยอย่าง Grateful Dead แบบเนี้ยเมื่อก่อนเป็นหมื่นนะครับลายนี้เมื่อก่อนเป็นหมื่นนะ เนี่ย ผ้าอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนเป็นหมื่นตัวเป็นหมื่นครับ แต่ตอนนี้ก็อาจจะราคาลดหลั่นกันมานะครับตัวไหนผมรับ ไว้ได้หรือแกจะเป็นฝากขายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ เอามาลงขายให้ขายได้ไม่ได้ จะให้ผมส่งกลับส่งคืนผมยินดีนะครับก็ยินดีส่งกลับส่งคืนปกติเลยครับถือว่าอ่ะเพิ่มช่องทางการขาย ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับบางตัวก็ ซื้อไหวก็ซื้อไปเลยนะครับตัวไหนไม่ไหวก็อาจจะเป็นฝากขายหรืออะไรก็ลองกันดูนะครับ เนี่ยบางตัว ต้องเห็นใจนะครับบางทีเขาซื้อมาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นพ่อค้านะซื้อมาใส่อะไรเงี้ยเวลาขายเนี่ยครับบางตัวซื้อมาช่วงที่ราคาค่อนข้างสูง นะครับบางตัวก็ ขายก็อาจจะขาดทุนตัวนี้ป้ายโคนี่นะครับป้ายโคนี่ เป็นคิดแบบนี้ครับเดี๋ยวส่วนเรื่องราคาก็คุยกันอีกทีนึง นะครับว่าแกไหวเท่าไหร่ผมไหวเท่าไหร่นะครับ อ่ะมาตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คิดเหมือนกันนะครับวงคิดเหมือนกัน ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คิดไม่แพงนะครับคิดไม่แพง นะครับคิดราคาไม่สูงมากนะครับช่วงนี้ อันนี้คิดเวทีนะคิดเวทีมาดู เนี่ยสภาพ สีไซส์และสภาพอันนี้ป้ายดีนะครับป้ายมูนีน่า อกใหญ่ไซส์ยาวนะครับ เนี่ยลายเวทีนะครับปี96 97นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคุยราคากับแก ถ้าเกิดว่าผมซื้อเข้ามาไหว หรือว่าคุยราคากันแล้ว ผมขายต่อได้นะครับเอาเป็นนำไปขายต่อได้หรืออะไรได้ ผมก็มาลงให้เพื่อนๆพี่ชมนะครับ ว่า ราคาเท่าไหร่อะไรแบบไหน ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่ง กับงานวินเทจเนเวอร์ดายนะครับ พบกันกับพวกเราบางแสนนะครับ ที่ล็อค B36 ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผ่านไป แวะคุยแวะทักทายถ่ายรูปกันนะครับ ในวันงาน วันนี้ ผมขออนุญาตลาไปกับเสื้อตัวนี้ที่ผมชอบตลอดกาลนะ ลายที่ผมชอบตลอดกาล พี่เคิร์ดหน้าหล่อ ลายนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ นี่เลย